กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ในเกม Left 4 Dead 2 นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นโหมดกลายพันธุ์กันนะครับผม คือผมเข้าใจผิดว่า ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าว่ามันคือการที่เราเป็น ซอมบี้อ่ะ น่าจะใช่นะ เลือกกลายพันธุ์ คืออะไรผมไม่รู้อ่ะ กดเริ่มเกมเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้คืออ๋อ คืออะไรวะ โหมดกลายพันธุ์ คนสุดท้ายบนโลกเรียกการตั้งค่าสำหรับรูปแบบ ผมจะเล่นโหมดซอมบี้อ่ะโหมดที่เรากลายร่างเป็นซอมบี้ไอ้พวกนี้ใช่ไหม ผมว่าไม่ใช่ว่ะ หรือโหมดนี้ โหมดปะทะสมจริง ผมว่าแบบนี้ว่ะ ค้นหามาจากรวดเร็ว ค้นหามาแบบเฉพาะทางการเท่านั้น โอเคเดี๋ยวมาเรากันนะครับผม โอเค ผมจะได้เป็นอะไรวะ ผมอยากเล่นเป็นซอมบี้ ซอมบี้ติดเชื้อพิเศษอ่ะ ผมอยากเล่นเป็นนั้นอ่ะ เน็ตดีเปล่า ครั้งที่แล้วเน็ตดีนะ ครั้งที่แล้วเน็ตก็ดีนะ แต่ว่าตอนที่เล่นออนไลน์อ่ะ แต่ไม่รู้วันนี้เน็ตจะดีหรือเปล่าฮะ เฮ้ย ผมได้เล่นเป็นซอมบี้ว่ะ ทำไมเนี่ย ต้องกดอะไรอ่ะ กดคลิกเหรอ อ๋อ Smoker นะครับผม กดคลิกการโจมตี กดคลิกซ้ายการโจมตีครับ ผมคลิกขวาเป็นการ ข่วน อ๋อ โอเค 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 อ๋อ ผมผ่านไปได้เลยใช่ไหม ตอนนี้ผมเป็น Smoker นะครับผม เกิดตรงไหนก็ได้เลยใช่ไหมตอนนี้ เฮ้ย มีคนเป็น Boomer ด้วย อู้ เฮ้ย มันเลิกไปแล้ววะ กดอะไรอะกดอะไรเพื่อเกิดอะ Boomer Hunter อ๋อ รี่เลือกได้ Jockey Charger Smoker อ๋อ ยังไม่มีแทงนะ ตอนแรกผมอยากเล่นแทง โอเค กดเพื่อเล่น นี่ไง กด control เข้าไปใกล้ โอ้ยเหี้ยพวกติด เดี๋ยว โอ้ เล่นยากว่ะโอ้ เฮ้ยผมว่าผมเล่นตัวอื่นดีกว่า อุ้ยสนุกอ่ะ บอกได้ว่าสนุกอ่ะ ถ้าเล่นเป็นนะ ผมจะเกิดในเวลา13 12 11 10เฮ้ยแต่ผมเลือกตัวที่เล่นตัวปั่นๆดีกว่าว่า Charger อย่างเงี้ย เฮ้ย มันมี skin ด้วย skin ที่ผมลงมันยังอยู่เว้ย เออ เลือกถุง mod นะฮะโอเคมาเลือกตัวกันนะผมว่า เลือกตัวอะไรนี่เราเป็นตัวอะไรครับ นี่ Charger นี่ตัวอะไร Smoke วะ Boomer ครับผม นี่ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ Jockey Charger <coughs> แป๊บนึง โอเค อุ้ยปากโอ้คนมันเยอะเกิน ผมพุ่งชนเลยนะทำไมมันไม่กระเด็นวะ งุน โอ้ยตัวนี้ได้เป็น Smoker ครับผม Smoker มันดึงใครไม่ได้เลยอะเข้าไปเลยเข้าไปเลยกลัวอะไรวะ เข้าไปเลยแต่จริงถ้าตอนผมเล่นแล้วอยากเล่นแทงมากตอนนี้ผมอยากเล่นแทงมาก เพื่อนเราเกิดเต็มเลยนะ เพื่อที่เป็นซอมบี้นะ เนี่ย คลิปนี้ผมจะได้ต้องฆ่าใครให้ได้หนึ่งคนอะ จ็อกกี้ปะเนี่ย Jockey Smoker Boomer Hunter นี่น่าจะ ผมเล่น Jockey Jockey ดิ นี่ Jockey นะ Jockey Smoker เดี๋ยวเลือกใหม่ก่อนเลือกใหม่ก่อน Hunter นี่ Spitter เลยผมพ่นกดใส่แม่งเลย มีคนเล่นเป็นแทงแล้วว่ะ กดย่อได้นะครับผม โอเคผมจะพ่นกดพ่นกดไป ยา พ่นกดไป เดี๋ยวรอด้วยอยากตีอยากตีอยากตีโอ้ยเพื่อนมันมายิงหลังก่อนนะ เฮ้ย นี่ damage ที่เราทำได้ใช่ไหม เสียชีวิตอยู่นะผมตอนนี้ โอเคอุ้ยเหมือนมันก็หนุกอยู่นะแต่ว่าเอาตัวซอมบี้มันเล่นยากไปหน่อยครับ พวกซอมบี้มันเล่นยากไปหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับสี่ตัวอย่างที่เคยเว้ยเฮ้ยทำไมเสียงดังจัง เพราะว่ามันอยู่แบบ หลายคนน่ะหลายคนรวมกันน่ะ โอเค Hunter ครับผม Jockey Charger Smoker Boomer เราเล่นเป็น Smoker ครับผม Smoker ดีกว่านะ ไม่สามารถเกิดใหม่ตรงนี้สามารถอ๋อต้องเกิดใกล้ๆกันด้วยนะ ต้องไปเกิดใกล้ๆครับ นี่ เดี๋ยวไม่โดนไม่โดน โอ้โห ไอ้พวกมันเล่นโหดกันจังวะ มันยิงพลาดปุ๊บมันยิงมันล่อยิงกูตายอย่างเดียวเลยอะ เดี๋ยว ไม่เหลือตัวเดียวเหรอ เฮ้ยจะไปปิงผม200กว่าเลยวะ เฮ้ยผมเล่นกับคนอื่นแน่เลยมันปิงมันเลย200อะ ปิง200กว่า โอ้ย นี่ hunter ครับผมแล้วผมมาเกิดอะไรตรงนี้ มันไม่สามารถเกิดได้ ทุกคนผมไม่สามารถเกิดได้
Hunter out there.
เอาไงอะบั๊กอะ ผมบั๊กอะ
Reloading! Look out! Boomer!
โอ้เอาเพื่อนสู้ๆครับ โอ้สุดยอดบั๊กครับผม เกม บั๊กครับผมไม่เกิดไม่ได้ด้วย ผมไม่ต้องออกแล้วเข้าใหม่ ต้องออกแล้วเข้าใหม่เว้ย เอาชีวิตรอด วันไหนนะนี่เนาะ เล่นแบบรวดเร็วแล้วกันนะ ต้องออกแล้วเข้าใหม่ว่ามันบั๊กอะ ถ้าผมว่าเน็ตผมก็ดีนะ อยู่ไปที่เซิร์ฟวะ อันนี้ด่านใหม่เลยนะครับด่าน Heartland นะอยากเล่นเป็น Witch กับแท้ง แต่ว่าไม่ได้เล่นนะเพราะว่าผู้รอดชีวิตมันเยอะมากมันเกาะกลุ่มรวมกันอะ ถ้ายัง4คนเรายังพอกลได้ไงแต่นี่กี่คนต่อกี่คนล่ะ เฮ้ยนี่4คนปะ โอ้ยมุมกล้องเร็วมากมุมกล้องเร็วมากเฮ้ย4คนเอง นี่ hunter นะครับผม เปลี่ยนตัว เปลี่ยนไม่ได้ด้วย มองมันเหมือนมันสุ่มแล้วฮะรอบนี้เหมือนสุ่มแล้ว โอเคเราจะเกิดแถวๆนี้ โอ้ตายเลยมึงจะไม่ทันให้กูได้โดดก่อนเลยว่ะ โอ้โห กำลังเตรียมโดดเลยเมื่อกี้ โอเคครับมาดูกันสุ่มว่าเราจะได้อะไรกันต่อนะผม เป็นด่านที่สนุกนะแต่ว่าพวกนี้มันจะได้เปรียบนะครับผม พวก อะไรวะพวกเอาชีวิตรอดอะแต่ว่าถ้าใครเล่นเก่งพวกซอมบี้เก่งก็จะดีครับผมเพราะว่าเรามีซอมบี้โกนด้วยโอ้ย Charger ว่ะ เห็นโดยผู้รอดชีวิตอ๋อต้อง กดเกิดโดยที่ไม่เห็นครับ โอ้เชี่ยไม่โดนถอยก่อนเลยบ๊ายบาย ต้องถอยก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวนะปีนได้ปีนตรงไหนปีนตรงนี้ โอเค อย่าตะโกนสิมีสี่คนนะวิ่งตามไปก่อนวิ่งตามไปก่อน เราสามารถต่อยได้ฮะเราเกิดได้เรื่อยๆนะเราไม่ต้องกลัวอุ้ยผมเล่นมันว่ะผมชอบมาก ตบได้ไหม ไปตบซอมบี้ด้วยกันได้ฮะ มีจ็อกกี้ว่ะ เฮ้ยนี่โดนใครโดนนิกเอ้ยนี่ โอ้โหตายเมื่อกี้ทำไมไม่ทุ่มวะผมต้องกดอะไรถึงทุ่มอ่ะ โอ้ยกำลังโอ้ยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้โคตรเท่เลย มันทุ่มช้าไปหน่อยผมต้องกดอะไรทุ่มวะ มันไม่ต้องกดใช่ไหมที่จริงมันไม่ต้องกดนะ ผู้รอดชีวิตละเอาวันนี้จะขัดขวางให้ได้อะ ขัดขวางให้เต็มที่อะ Hunter เพื่อนเราก็อยู่แต่ด้านบนเลย โอเคครับตอนนี้ ping 77แล้วนะโอเค ห้ามเกิดที่ อะไรวะที่ผู้รอดชีวิตเห็นนะฮะ โอเคเป็น Boomer ว่ะ โอ้ยตายเร็วมากกูตายเร็วมากกำลังจะหนีเลยโอเคอย่างน้อยผมก็กวนได้นะผมกวนได้นี่ไงโดนซอมบี้กูกัดไปอ้าวหายหมดเลย โอ้ย โดนซอมบี้ผมกัดไปนะ ผมอยากรู้เลือดมากอุ้ยเลือดมันยังเต็มอยู่เลยอ่ะ แต่ตอนนี้เอ้ยเป็นคนเล่นจริง2คนนะครับผมอีก2คนเป็นบอทนะ ของฝ่ายผู้รอดชีวิตนะครับผม มาดูกันนะรอบนี้เราได้เล่นตัวอะไรนะครับ เฮ้ย Smoker ว่ะ แล้วต้องขึ้นที่สูง เกิดเลย โดนไหมทุกคนว่าโดนไหม ไม่ถึง เอ้ยถึงไหมเนี่ยมันถึงไหมเนี่ยโอ้ เหมือนจะไม่ถึงนะฮะเมื่อกี้ โอ้โห นี่ผมว่ามันบั๊กอะเมื่อกี้เพราะผมไม่เห็นลิ้นเลยอะ โหดูครับ Charger ลงหน ย่อหลบด้วยย่อหลบย่อพยักเกิด เอาดิพุ่งไปเพื่อนพุ่งไปพุ่ง ตูมตูมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเล่นไปตัวนี้เล่นไปตัวนี้เฮ้ยเล่นไปตัวนี้เฮ้ย เอาไงครับเอาไงคนกดไปดิ คนกดไป คนกดแล้วหลบครับ เฮ้ยปีนหนีไป เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนปุ๊บ รอกดรีมัน reload กันนะรอกดอีก reload อีกรอบนึง โอเค reload เสร็จปุ๊บผมจะขึ้นไป เสร็จปุ๊บก็ ถุยใส่เลย โดนกดกู โดนกดกูโอ้โหเต็มที่เต็มที่ หลบหลบหลบซิกแซกซ้ายขวาซ้ายขวา ในบ้านในบ้าน อุ้ย เฮ้ยเพื่อนจ็อกกี้ว่ะจ็อกกี้ว่ะ ตีโอ้ยตายได้ไงโอ้โหโดนโรเชลค่ะ โอ้ เมื่อกี้กำลังมันเลยได้แต้มโคตรเยอะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห แต่ตอนนี้มีคนล้มไหม แต่ว่าพวกมันก็รอแลกันทุกคนแล้วครับผม นี่เป็นซอมบี้โคตรมันเว้ย มันแบบไม่ต้องกังวลไม่ต้องเก็บของไม่ต้องอะไรอะก่อกวนอย่างเดียวคือสุ่มว่าเราจะเล่นตัวอะไรนะครับผมโอ้ Boomer อีกแล้วอะ Boomer มันก่อกวนดีนะแต่ว่าอันนั้นไปหน่อยว่ะ F2 โหวตผู้เล่นเรียกโหวต โหวตอะไรอะ โหวตเหรอ อ้าวผมโหวตใช่ไปด้วยกันนะครับผม แต่กดเล่นก่อน Boomer นะผมเป็น Boomer ว่ะตอนนี้ โอ้โหแล้วเกิดไกลด้วย ไม่น่ากดเกิดตรงนี้เลย มาเดินไปต่อ ตี เฮ้ยซอมบี้มันถาโถมถ้าซอมบี้ถาโถมขนาดนี้เราต้องไปโผล่จากด้านหลังแล้วก็พ่นกรดไม่ใช่กรดดิตัวเลขซอมบี้ ถอยก่อนถอยเลย ตีอย่างนี้ต้องตี ตี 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 ล้มไปดิโห เออ ยังไงมันก็โดนซอมบี้ผมกระทืบอยู่ดีนะครับผมถ้าไอตัวในห้องมันไม่มาช่วยนะอุ้ยอุ้ยโอ้ดูว่ะดูว่ะดูดูดูอ่ะเห็นกี่ตัว ปิดหนีปิดหนีปิดหนี เพื่อนยังไม่ตายไม่หมดครับแปลว่ามันยังไปไม่ได้ เพื่อนยังตายไม่หมด โอ้โดนดิโดนโดนดิ โดนดิ โดนดิโอ้โห นี่ คะแนนการปะทะนะครับผมชนะขาดลอยเอาไม่ใช่เหรอเอาทีมศัตรูนี่หว่าไม่ใช่เรา กระทืบไป กระทืบไปต่อ ตายยังเนี่ยน่าจะตายตายเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยคะแนนของผมคือ91นะครับผมคะแนนทีมศัตรู388โอ้โห แปลว่ามันนับ chapter ต่อเลยปะวะ เฮ้ยมันนับแบบ safe zone ต่อไปเลยมะ หรือว่าไม่เกี่ยว โอเคครับผมมารอดูโหลดว่ามันจะย้อนกลับหรือว่าอะไรนะโอเคมันไม่ได้ย้อนนะมันเริ่ม chapter ต่อไปเลยผมพูดถูกเหรอ chapter อะไรเนี่ย โอเคครับไปประจันบานครับ ประจันบานว่ะไป standby ประจันบานอะไรอะบ้าบอคอแตกคอหอยทอด เอาวะ เพื่อนบวกกันแล้ววะเพื่อนบวกกันอย่างงี้ คอยด้อมด้อมมองมองเลยกู ไปตัวไหนได้วะ โอ้ยไม่โดนไปไม่ถึงไอ้บ้า หลบก่อนหลบหลบหลบก่อนหลบก่อนอ๋อนี่มันโดดได้เรื่อยๆ เฮ้ยมันโดดไปแล้วอะ ไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะจะได้อยู่แล้วอยากเล่น Hunter เฮ้ยแทงก็ได้มาขอแทงมา my friend เฮ้ยด่านนี้มันควรมีแทงแล้วอยากเล่นแทง อยากเล่นแทงแล้ว คะแนนเท่าไหร่วะถึงจะเล่นแทงได้อะ โอเคครับ ฝั่งของคนเอ้ยฝั่งของซอมบี้เหลือ3คนนะ โอเค Spitter เกิดเลย เสร็จปุ๊บก็ พ่นกดไปก่อนเลยโดนเต็มเต็มมันโดนเต็มเต็มมันโดนเต็มเต็มอ่ะโอ้ยโดนเจ็บเจ็บ เจ็บปวดรุนร้าวดิเจ็บปวดรุนร้าวดิ เฮ้ยกูจ้องมองอยู่ขึ้นบันได ขึ้นบันไดครับผมพวกนี้มันไม่รู้หรอกมันไม่ค่อยขึ้นบันไดกัน เอ้ยพ่นกดต่อพ่นกดต่อโดนไป โอเคหนีต่อฮะ โอเค เนี่ยมันอยู่นู้นมันอยู่นู้นปิดนะปิดได้ไหมปิดได้ไหมปิดไม่ได้ครับ แต่เพื่อนไปไกลแล้วเพื่อนไปไกลแล้วเพื่อนไปไกลมันไม่เห็นนะมันไม่เห็นผมอะมันโดนอ้วก Boomer อยู่โดนอ้วก Boomer อย่างงี้ก็พ่นกดใส่อีกรอบไปดิโอ้โดนโดนโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ Watch out watch out Hello my friend เฮ้ยรอโหลดนะรอโหลดโอ้ยไอตัวนี้แทงโอกาสโผล่เฮ้ยแทงโผล่เว้ย เฮ้ยอย่างนี้ต้องตามไปสมทบดิวะ อย่างนี้มันต้องตามไปสมทบ วิทย์อยู่นู่นนะแทงอยู่นู่นนะตามไปสมทบเลย ยิงดักหน้าไปก่อนเลย เราตีได้ด้วยนะ ว้าวเฮ้ยมันเห็นกูเฮ้ยผมอยากเล่นแทงก็มีคนเกิดมาเล่นแทงแล้วว่า เฮ้ยกูอยากเล่นน่ะ นี่นะแทงมาปังปังโอ้โหโดนโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายไหมพี่พี่ตายไหมจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วพี่ทุบอย่างเดียวทุบไปทุบไปอย่างเดียวครับผมตอนนี้เอายังไงโยนก้อนหินใส่ไปแล้วก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะที่ผมเล่นไปจ็อกกี้นะ จ็อกกี้จ็อกกี้ต้องดีดต้องดีดเข้าไว้ต้องดีดเราต้องดีดเข้าไว้ดีดเข้าไว้ไอ้จ็อกกี้เราต้องดีด โอ๊ยขึ้นไม่ได้ เฮ้ยขึ้นหน่อยก็ขึ้นหน่อยโอ้ย ขึ้นไม่ได้อะ ไอ้เหี้ยผมเล่น Hunter กับจ็อกกี้ไม่ค่อยได้เลย เราเกิดอีก14วิครับผม โอ้ย มันต้องคะแนนรวมใช่ไหมคะแนนรวมมัน700กว่าแล้วอะ โอเคอีก3วิเกิดอีกรอบนะครับผม โอเคเราจะเล่นเป็นตัวไหนอะ Boomer ว่ะ Boomer กวนได้อยู่ครับ Boomer กวนได้อยู่ ผมว่า เอาอีกทุกคน ไม่โดนเลยเว้ยโลโหลดอีกชาตินึงอะเลือด50อะ Boomer อะ ตีได้ไหมตีเพื่อเพิ่มอะ โอเคมันไปอย่างนี้ได้ครับผม แต่ว่านี้เรายังเกรดเรายังไม่เต็มอะ <laughs> มันเขียนชื่อนะ Ryzen 5560 5600X นะ โอเค อวดอะแบบอวดเงาอวดการ์ดจะเอ้ยกด คอมกด CPU เงี้ยตบ ซอมบี้ที่มันไส้ โอเคครับไป ไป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  โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย กูทางรอบสังหาร ไอ้บ้าซอมบี้เยอะอย่างนี้ชอบด้วยกูอะ Boomer อะ กู Charger มาอีกรอบนะครับผม เก็บปวดรวดร้าวกระดูกพรุนกันเลยทีเดียวเชียวนะ เฮ้ย Hunter ว่ะ เล่น Hunter ว่ะทุกคนครั้งนี้ผมต้องโดดได้ ครั้งนี้ผมต้องโดดได้ อุ้ยหมดแล้ว มันลงไปแล้ว มันลงไปแล้ว รอให้เราออกห่างจากผู้รอดชีวิตอีกนะครับผมแล้วผมก็จะกดวาร์ปไปนะผมต้องประมาณหนึ่งเลย ใช่ไหมเพื่อน หรือเราลงไปรอเลยดิ กูลงไม่ได้ เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดี รอ ทำสแกวัดเพื่อเชือกเดือดขวับขวับขวับ แหม กูขวับขวับขวับได้กี่รอบเอง เดี๋ยวเล่นแทงมากครับให้ผมเล่นแทงเถอะ
There's gas in the safe room.
มา safe room แล้ว safe room แล้ว safe room แล้ว ผมเรียก safe house หรือ safe room อะทุกคนเรียกอะไรกัน เกิดปัก ตบโอ๊ยปิดหนีปิดหนีดิปิดหนี เฮ้ยไม่มันตีเมื่อกี้มันปิดเพื่อนหนีเอาเพื่อนตายเพื่อนล้มครับเอาไงต่อครับเอาไงต่อปิดหนีเพื่อนว่ะเอาไงต่อเอาไงต่อยิง โอ้ยเมื่อกี้โคตรหาปิดหนีเพื่อนอะวนพูดใจโอเคครับผมมันรอดกันได้นะ โอ้ยครั้งนี้เราเล่น ไม่ผ่านนะ โอเค มันผมชอบมาก ขออีกหน่อยขออีกหน่อยหน่อย ฝนตกวะเนี่ย เอ้าผมได้เล่นเป็นลูกรอดชีวิตฮะ เอาแล้วเป็นเรื่องแหละ เป็นเรื่องเลย รู้ไง โอเค โอเคเอา skin ไม่อยู่อ่ะ skin ไม่มี เรียบร้อยฮะได้เล่นเป็นผู้รอดชีวิตนะ โอเค ต้องทำไงมั่ง หล่นไปหมด โอเคพร้อมไหมเพื่อน พร้อมก็พร้อมนะ ไปเลย นายไปก่อนเลย นำไป กูเอง ประเด็นคือไม่รู้มันจะเกิดยังไงเล่นปกติเล่นปกติวะโถ ว้าวว้าวช่วยกู ช่วยกู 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 โอ้ โอ้โอ้ น่ากลัว เปิดมาก็ซอมบี้พิเศษ2ตัวเงี้ย นี่น่ากลัวสัตว์จ็อกเกี้ยะ ว้าว ช่วยกู ไอ้แบ ไม่ได้ยินเสียง อะไร อะไรครับ อะไรครับเนี่ย เน็ตก็ไม่ค่อยดี อุ้ย ตายไปดิกูไม่ได้คิวด้วย มาโถ่ นี่ ยิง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 เรียบร้อย ลุยต่อลุยต่อเกมนี้เราต้องลุยต่ออย่างเดียวเดินต่ออย่างเดียวฮะ นี่เดี๋ยวน่าจะเอาไปตีใกล้ตีไกลตี เอ้ยพูดติดขัดเว้ย น่าจะเอาตีใกล้มา ใครมาสั่นกระดิ่งอะไรวะ ฮะ สั่นกระดิ่งแบบนี้แปลว่าความชิบหายกำลังเกิดฮะ ปืนไม่มีปืนอ๋อตกใจนึกว่ามีปืน เอาไงดีอะโอเคเราก็โคตรอยู่แล้วแต่กระสุนมันน้อยอะโอ้โห มีทุกตัวมีทุกตอนมี ender อะไร ender พริกไทยดำ ender มองไม่เห็นกูมองไม่เห็นพูดแค่นี้แหละยิงโดนใครก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ใครตายใครตายขอปืนก่อน ตายไปดิงง ขอคิวก่อนขอคิวก่อน ว้าย อย่าเพิ่งเกิดกันนะอย่าเพิ่งเกิดกันนะ
I'm gonna miss your goofy ass.
โคตรเอาเชี่ยแย่งกูจังงั้นนะ ผมได้ยินเสียงวิทย์ โอ้ ช่วยด้วยช่วยกู กูอยากเล่นเป็นซอมบี้กูอยากเล่นเป็นซอมบี้กูพูดแค่นั้นเลยกูอยากเล่นเป็นซอมบี้ โอ้ยทำไมมันต้องสลับกันด้วย อยากเล่นเป็นซอมบี้ อยากเล่นเป็นซอมบี้ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนโอ้ Smoker ตายไปดิ ตายไปดิ ไม่โดนเลยวะ ช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมา กูว่าเทพเจ้า Left 4 Dead ไอ้น้องเทพเจ้า Left 4 Dead ไอ้น้องเดินติดอย่าเดินติดใส่พี่ครับอย่าเดินติดใส่พี่พูดแค่นี้แหละ เอาวะ แต่ก็กูรอกูเล่นทีก็สุดเหลือน้อยเลยว่ะทำไมเล่น ปกติไม่เป็นงี้นะกระสุนเหลือตลอดอะ แม็กนัมไหมมาแม็กนัมไม่กู โอ้ตายไป โอ้ เอาเพื่อนดูให้ด้วย ประหยัดกระสุนแล้วต้องประหยัดกระสุนหน่อย เดี๋ยวซอมบี้เยอะจัง เยอะไปเยอะไป เฮ้ยโดนไปกูโดนวิทกูลืมด่านนี้วิทเยอะ ชิบหายแล้ว นี่มีของไหม ปืนก็ได้ยาก็ได้ขอบคุณไม่มีเหี้ยอะไรเลย ผมได้ยินเสียงอ้วกๆอะไรมาจากไหน เฮ้ยทำไมด่านนี้ผมเล่นไม่ค่อยเดินเลยวะ เล่นจบไปประมาณหลายรอบเลยนะ เฮ้ยผมว่าแพ้ แล้วกูเก็บไอ้เคียนี่มาทำไมเนี่ย โอเคเรียบร้อยฮะผมจะทำการวิ่งหนีอย่างสุดความสามารถ ผมจะวิ่งหนีด้วยความเก่งกาจของผม แทงเหรอ แทงเหรอแทงแทงไอ้เหี้ยแทงเลือดก็น้อยไอ้บ้าเดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนหมดกูเดกกูโดบยางลุกไปก่อนเลยไปแล้ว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  ไอ้เหี้ยเลือดเหลือ กระสุนเหลือจ่องเดียวกระสุนเหลือจ่องเดียวแล้วกูขึ้นไงเนี่ยกูขึ้นไงไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูแค่นี้แล้วกูไปแล้ว โอ้ย Boomer เอ้า Boomer มึน ตายไป Boomer มึนครับผมเก็บก่อน ยิงอยู่ยิงอยู่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นแทงมาแทงมาจ็อกกี้มา มีแค่ปืนพกปืนว้าว ว้ายว้ายจีดว้ายขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ยแต่แพ้กันหมด โอ้ยเหี้ย โอ้ยพี่คนออกเกมมัน โอ้ยเหลือผมคนเดียว โอเคครับผมคลิปนี้ไว้เท่านี้นะ ไว้เท่าที่พอเล่นได้เลยกันนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ไหวเจ็บคอกรีดทั้งกรีดตลอดเลยนะตั้งแต่เล่นผู้รอดชีวิต โอเคครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ